ถ้าพูดถึงนะคะกองทุนรวมเพื่อการออมหรือว่า SSF นะคะก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะคะก็น่าจะเคยได้ยินได้ลองหาข้อมูลศึกษากันมาพอสมควรแล้วนะคะเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะที่ SSF นั้นจะสามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้แต่เรื่องของคำถามที่มีเข้ามาจากท่านผู้ชมก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะว่าการลงทุนใน SSF นั้นจำเป็นหรือเปล่าวันนี้เรามีพี่เอมาร่วมพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะคุณออม
พี่เอคะการลงทุนใน SSF ค่ะเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะถือว่ามีความจำเป็นไหมคำถามนี้นักลงทุนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ จำเป็นไหม พี่เอ๋ต้องบอกก่อนค่ะ ถ้าคุณออมเสียภาษี พี่เอ๋เริ่มเห็นความจำเป็นของการลงทุนในกองทุนนี้แล้ว แต่ถ้าบอกว่า อุ๊ย ฉันไม่เสียภาษีหรอก พี่เอ๋ว่าไปกองทุนรวมทั่วไปจะดีกว่านะคุณออม
ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของกองที่สามารถเอามาใช้ลดหย่อนภาษีได้มันจะไปติดในเรื่องของเงื่อนเงื่อนไข
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณออมบอกว่า
ใช่ไหมคะ
อุ๊ย เริ่มเสียภาษีแล้วปีนี้นะ อาจจะเป็นปีแรกหรือว่าเสียมาต่อเนื่องก็แล้วแต่ค่ะ พอลงทุนปุ๊บต้องถือยาวถึง สิบ ปี อันนี้คือเป็นเงื่อนไขของกองนี้นะคะ
ค่ะคราวนี้เนี่ยฟัง concept แล้วก็อยากจะลงทุนค่ะพี่เอ๋แต่คำถามที่ตามมาก็คือ SSF ค่ะมันมีให้เลือกหลากหลายมากแล้วก็เป็นคำถาม basic เลยนะคะว่ากองไหนดีเหมาะกับเราจะเหมาะกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ๋มีคำตอบให้กับนักลงทุนบ้างไหมคะ
กองไหนดีพี่เอ๋ว่าเราต้องกลับมาดูตัวเราก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะต้องเลือกในเรื่องของความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ค่ะคุณออม อย่างที่บอกว่ามีหลากหลายมากเลย มีตั้งแต่กองทุนประเภทเขาเรียกว่าอะไรคะ ผสมก็มีถูกไหมคะ เป็นกองทุนหุ้นทั่วไปก็มี
ค่ะ
เป็นหุ้นที่แบบว่ามีการจำกัดสัดส่วนการลงทุนก็มี หรือแม้แต่ไปลงต่างประเทศเลยก็มี มีเยอะมาก จริงๆแล้วพี่เอ๋ต้องบอกว่าลงทุนแล้วถือยาวถึง สิบ ปีอะค่ะ เราไม่ต้องจำกัดแค่กองเดียวก็ได้นะคะ เราก็สามารถเลือกตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย
อืม
อันนี้เราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
ซึ่งอันนี้แหละที่เป็นอ่าที่แตกต่างทำให้ SSF เนี่ยไม่เหมือนกับ แอล ที เอฟ เดิมที่เราเคยลงทุนกันไปเมื่อ่ปีก่อนๆอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
คราวนี้เรื่องของความหลากหลายของกองทุนนะคะของกองทุนบัวหลวงเองก็มีกันถึงสี่กองทุนด้วยกันที่ออกมาเพื่อที่จะเป็น
ค่ะ
choice เป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนเองอะนะคะนักลงทุนที่เขาติดตามเราเขาก็อยากจะรู้แล้วค่ะพี่เอ๋ว่าแต่ละกองทุนสี่กองที่เรามีอยู่นั้นมีความแตกต่างยังไงเราไปไล่เรียงกันทีละกองเลยดีกว่านะคะพี่เอ๋กองแรกก็คือกอง B Income SSF นะคะพี่เอ๋ character ของ
ค่ะ
B Income เนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ
ตัว B Income เองพี่เอ๋บอกเลยว่าเป็นกองที่พี่เอ๋ชอบเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยหลากหลายมากเลยในเรื่องของการลงทุนนะคะ ลงในหุ้นก็ได้ ไปต่างประเทศก็ได้ แม้แต่ในเรื่องของกองอสังหาหรืออะไรเนี่ยลงได้หมดกอง อี ที เอฟ ก็ได้ ต่างประเทศก็คือไปได้เยอะไม่เกิน เจ็ด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ
อา
B Income
และระดับความเสี่ยงของ B Income เองอะคะ คนก็จะมีการถามว่า
ระดับ ค่ะ
จะเสี่ยงไหม การกระจายการลงทุนนี่มันทำให้ความเสี่ยงไม่ได้สูงมากหรือเปล่าคะพี่เอ๋
การกระจายการลงทุนค่ะ ยิ่งมีในเรื่องของสินทรัพย์ที่หลากหลาย ต้องบอกว่าเอ๊ะเงินเราก็เหมือนกับไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้นิดหน่อยถูกไหมคะ เวลามีอะไรที่เกิดขึ้นหรือกระทบอะค่ะ ถ้ามันเรียกว่ากระทบแค่จุดนี้ อีกส่วนที่เหลือก็อาจจะไม่ได้โดน
อา
นะคะ ก็เรียกว่ามีในเรื่องของการกระจายที่เยอะ แล้วก็ความเสี่ยงก็จะไม่ได้เยอะมาก ถ้าพูดถึงความเสี่ยงถ้าบอกว่ามีตั้งแต่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งถึงแปด B Income จะอยู่ที่ระดับ ห้า
อ๋อค่ะ ก็คืออยู่กลางๆเนาะ
ค่ะ
เป็นการผสมผสานสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงนะคะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยงสูง เสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ
ใช่ค่ะ
mix กันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ามาที่กองต่อไปของเราบ้างก็คือ B Future S S F พี่เอ๋
ค่ะ
ตัวนี้มองการคำว่า Future มันคือกองทุนเกี่ยวกับโลกแห่งอนาคตอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เลย มันมองเป็นแบบนั้นได้เลยนะคะคุณออม ชื่อเขาบ่งบอกเลยนะ นะคะ เพราะว่ากองเนี้ยลงทุนในอะไร พี่เอ๋บอกว่าถ้าเป็นกองเนี้ยยิ่งช่วงนี้หลายๆคนสนใจ ในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมต่างๆนะ
ค่ะ
หรือแม้แต่ในเรื่องของที่อนาคตที่เราจะต้องกินต้องใช้หรืออะไรกันเนี่ย ที่มันเรียกว่าได้ผลแล้วก็ตอบสนองต่อการบริโภคในอนาคต บางคนที่เขามองเห็นตรงนี้ค่ะ
อืม
พี่เอ๋ก็เลยมอง อุ๊ย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโอกาสที่เราสามารถจะลงทุนเพื่อตรงนี้ได้
ยิ่ง work from home นะพี่เอ๋ มันเห็นภาพชัดเลยว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอยู่กับเทคโนโลยี
ใช่ ค่ะ
เรื่องของการบริโภคอีกก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอีกใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนี้หนีกันไม่พ้นเลยค่ะ ต้องบอกว่าทุกวันเราต้องเจอเรื่องแบบนี้กันหมด
เหมือนจะเป็นปัจจัยที่ที่สี่เอ่อที่ห้าที่หกแล้วอะที่เราจะต้องใช้นะคะคราวนี้ไปที่กองถัดไปบ้างเป็นการลงทุนในหุ้นไทยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมคะกับตัวกอง
ค่ะ
บี อี คิว เอส เอส เอฟ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้ากองนี้ค่ะ ต้องบอกว่าอย่างที่คุณออมบอกลงหุ้นเกือบร้อย เพราะเขาด้วยนโยบายค่ะ มีหุ้นไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้พี่เอ๋บอกถ้าใครชอบหุ้นไทยจริงๆ
อืม
ก็เน้นหนักที่กองนี้ไปได้เลย
ก็เหมือนว่าโอกาสในการลงทุนในหุ้นไทยมันก็มีใช่ไหมคะพี่เอ๋ถ้าให้มองแล้วเพราะว่าถ้าดูตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
S S F กองเนี้ยเราขายไปในลักษณะของ S S F พิเศษไปด้วยเป็น Extra ก็พบว่ามีนักลงทุนสนใจเข้ามาเยอะเหมือนกันนะพี่เอ๋
ใช่ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนิยมชอบหุ้นไทย พี่เอกก็ยังเน้นหุ้นกองนี้เลยนะคะ
แต่เป็นการกระจายการลงทุนหลายๆ sector เหรอคะหรือว่าเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะหลายๆ sector แม้แต่ในเรื่องของ ตลาด เอ็ม เอ ไอ อะไรเราก็มีการไปลงทุนด้วยนะคะ
ค่ะมาที่กองสุดท้ายแล้วนะคะก็คือกอง
ค่ะ
บี เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ S S F อ่าตัวนี้มันต่างจาก
ค่ะ
บี อี คิว S S F ยังไงคะพี่เอ๋
ต่างกันตรงไหน ก็คือถ้ากองนี้สัดส่วนการลงทุนในหุ้นไทยจะน้อยลงมาหน่อยนะคะ ก็คือจะลงทุนในหุ้นไทยไม่น้อยกว่า
ค่ะ
หกสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะไปลงในตราสารหนี้
อ๋อ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้ถ้าเทียบในเรื่องของความเสี่ยงก็จะไปอยู่ในระดับ ห้า เหมือนกับ B Income S S F เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้กระจายอะไรที่หลากหลายมากนะคะ เป็นแค่ในส่วนของหุ้นกับตราสารหนี้สองอย่างนะคะ
อาเห็นว่ากองนี้เนี่ยมีข้อพิเศษก็คือว่ามีการจ่ายปันผลด้วยใช่ไหมคะพี่เอ๋
ถูกต้องใช่ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะได้ อ่า เงินระหว่างทางเนาะกองนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ให้กับนักลงทุนนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้พี่เอ๋ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะสำหรับนักลงทุนที่เขาเลือกที่จะลงทุนใน S S F จำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องลงทุนเฉพาะกองใดกองหนึ่ง หรือว่าจริงๆแล้วการกระจายการลงทุนใน S S F หลายอย่างหลายประเภทมันจะดีกว่า
ถ้า ถ้าตัวเองมีการลงอย่างอื่นอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะลงแค่กองเดียวก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่เรานะ
อืม
แต่ถ้าเราบอกอุ๊ยไม่เคยลงทุนอะไรเลย จะมาลง S S F นี่แหละ แล้วก็อยากจะลงปีนี้และถือยาวไป สิบ ปี ถ้ามองในของการถือยาวอะค่ะคุณออม
ค่ะ
พี่เอ๋บอกเลยว่าควรจะต้องมีการกระจายการลงทุนให้ดี
อืมค่ะ
นะคะ ถ้าตัวเองเนี่ยอาจจะมองว่าสิทธิ์ในเรื่องของการลงทุน S S F ใช่ไหมคะ ปีนี้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท ใช่ไหมคะ เมื่อรวมกับนู่นนี่นั่นแล้วไม่เกิน ห้าแสน แต่สุดท้ายก็คือยังไงก็คือไม่เกิน สองแสน ถ้าคุณออมมีรายได้ หนึ่งล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสน แต่ลงได้แค่ สองแสน เท่านั้น
ค่ะ
สองแสน ตรงเนี้ยเราจะลงยังไง ถ้าส่วนตัวพี่เอ๋ค่ะมองว่า เอ๊ะ ถ้าอยากจะกระจายการลงทุนเยอะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อาจจะเป็น B Income ไปเลยครึ่งหนึ่ง
อืมค่ะ
นะคะ อีกครึ่งหนึ่งอ่ะพี่เอ๋ก็อาจ อุ๊ย หุ้นอนาคตก็ดี พี่เอ๋ก็อาจจะตัดอีกสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เข้ามา ถูกไหมคะ แล้วก็อีกนิดนึงอาจจะเป็นหุ้นไทยอะไรแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะจัดสัดส่วนการลงทุนของเราอย่างไร
อาอันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพอร์ตของแต่ละคนด้วยนะคะว่าในพอร์ตนั้นนี่มีการลงทุนประเภทอื่นไว้อยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ถ้ายังไม่มีก็สามารถจัดจาก S S F ได้เลยเพราะมันการเป็นการลงทุนระยะยาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็ขอบคุณพี่เอ๋มากนะคะวันนี้มาพูดครบถ้วนเลยนะคะเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุน S S F ค่ะนักลงทุนนะคะที่สนใจจะลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้นะคะที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะคะหรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ